เพื่อนๆอยู่ดีๆก็ฝนตกค่ะ อยู่พุทธมณฑลอากาศมันร้อนสองสามวัน ฝนตก นี่นี่หยุดแล้วอืม ดีนะตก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 งามอยู่ตกดีตกงาม <laughs> ไม่มีลมอืม อ่า อ่าอันนี้เป็นทางรถไฟนะคะเนี่ยทางรถไฟ อ่า เดี๋ยวสักพักรถไฟก็จะมา ดังปูดปูดมา อ่าค่ะ น้ำนี่มีปลาเยอะนะคะปลาเยอะเนี่ย ปลาเยอะ นะคะปลาเยอะ อันนี้ถ่ายวิวสวยๆหน่อยวิวธรรมชาติธรรมชาติ อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นอ่าบริเวณดงกล้วยนี่ดงกล้วยค่ะดงกล้วย อ่า ดงกล้วยนี่ เห็นไหมคะนี่ดงกล้วย ต้นไม้นี่โดนน้ำฝนแล้วงามเนาะ พอโดนแล้วมันมันรู้สึกมันไม่เหมือนน้ำที่เราลดจากไอ้น้ำประปาหรือน้ำ บาดาล พอได้น้ำฝนมันรู้สึกว่ามันมัน งาม ผิดผิด ผิดปกติ <laughs> นี่ค่ะดูดู รถไฟเมื่อไรจะปูดปูดปูดมา บริเวณอ่า นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ต้นต้นสะเดาเนี่ยนี่ต้นสะเดาเนี่ยเนี่ย เมื่อวานนี้เก็บไปไม่ขมเลย เนี่ยสะเดาไม่ขมเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไปเก็บอีกเนี่ยไม่ขมเลยสะเดา เพื่อนๆอ่า ต้นสะเดา โอ้นี่ปลาปลา ปลาปลาปลา ปลาบอนปลาบอนปลาบอน กระโดดมาสิปลากระโดดมาเลยกระโดดมา แต่ถ้ามาอยู่ข้างนอกๆอย่างนี้ก็ก็ดีนะ อากาศมันก็ดีพูดถึงว่านะ นี่นกนกอะไรไม่รู้ตัวเหลืองๆ เนี่ย เนี่ย เนี่ยที่เขาเพื่อนเนี่ยนกนกอะไรเนี่ยเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยเหลืองๆนะ นกขมิ้นป่ะ เนี่ยไปละ นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนี่ย โอ้ยปลาปลาปลา ปลาเยอะนะ แต่น้ำตรงนี้ลึกเหมือนกันน้ำ น้ำลึก น้ำลึกน้ำลึก ตั้งแต่เมื่อวานน้ำน้ำสีดำๆนะวันนี้แล พอโดนฝนหน่อยทำไมแลน้ำ เหมือนจะใช้ได้ ดูสิคะเพื่อนๆ อืม ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ